มาแนะนำรีวิวห้าเก้าค่ะเอวสามสามห้า e มาดูรายละเอียดกันนะคะมาดูรายละเอียดกันตรงแท็กตรงนี้เป็นรุ่นนะคะห้าเก้าศูนย์สี่สองหนึ่งเป็นรหัสท่าตรงนี้จะบอกสัปดาห์การผลิตสัปดาห์ที่ยี่สิบแปด 28, ปีสองพันสิบหก เลขกระดุม4.051ห1ซึ่งจะตรงกับกระดุมเงิอแรกตัวนี้มาจากโคลอมเบียนะคะกางเกงตัวนี้เป็นตะเข็บคู่นะคะวันนี้เอวส5ยาวทั้งตัว4.4 45, 5, ่ไปค่ะ8.5ใครสนใจทักอิน b o x มานะคะสนใจเรื่องรีวายมาคุยกันได้ในรีวายบายคุนนี้ค่ะ